สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมอ่าตอนนี้ก็มาอยู่กับบุญนำโชคคือเก่าครับ อ่าหลายท่านหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอามือนี่คือบ่เห็นเซียนซองว่าท่าน อ่าคือบ่เอาเซียนซองมาออกเนี่ย อ่าอยากเห็นหน้าเซียนซอง บ่ได้ครับมือนี่บ่ให้ออกครับเพราะว่าบุญนำโชคใส่เซียนซองไปซักผ้าครับหลังจากเสื้อผ้านี่บ่มีสิใส่แล้วครับ เลยใส่เซียนซองไปซักผ้านะครับ เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้ค่อยเบิ่งเซียนซองนะครับ อ่ามาเว้าเรื่อง อ่าคลิปนี้ก่อนอ่าบุญนำโชค เจ้าตัวเลขของอาหลงนะครับอาหลงเลขลาวนะครับโอ้โหหลังจาก สองงวดที่ปล่อยออกมาครับ บ่ว่าสิเป็นโตเด่นและก็โตจับคู่ เขาเน้นๆครับ เขาเน้นๆครับ เอฟ ซี ครับอ่า งวดที่ผ่านมากอ่ะเพิ่นให้ยังก็ล่ะ อ่า อ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวบุญนำโชคเสี่ยวให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบเนาะเลขเล่าวังงวดวันที่สิบเนี่ย เนี่ย เพิ่นให้มาเนี่ย เด่นวิ่งลูดเนี่ยเจ็ดกับสองเข่าเบิดทั้งสองโตครับ เข่าเบิดทั้งสองโตบ่ว่าสิเป็นเจ็ดนะครับบ่ว่าสิเป็นเจ็ดและก็สองครับ อ่าโตจับคู่ชุดเด่นมานี่เข่านะครับเจ็ดหกนี่ครับ เจ็ดหกนะครับเข้าเต็มเต็มครับ อ่าเข้าเต็มเต็มเจ็ดหกนี่ผู้ใดเอาไปรูดเจ็ดกับเขาผู้ใดเอาไปรูดสองกับเขาเพราะว่ามันเขามีสองหาสองน้ำเขาบนล่างนะครับผมสำหรับเลขอ่าเด่นวิ่งนะครับเด่นวิ่งใครจะเอาไปวิ่งเอาไปรูดเนี่ย ของอาหลงเนี่ย โอ้โหแน่นอนอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นกับให้แนวทางบุญนำโชคมานี่ สองงวดแหละอ่างวดแรกกับเขา ขั้นจำบ่ผิดนี่เขาศูนย์แปด อ่าเขาศูนย์แปดมางวดนี้ก็มาเข้าเจ็ดหกอีก งวดนี้ แห้งหนาติดตามครับ เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบสองนี่คือมือนี่ล่ะอ่าบุญนำโชคได้แนวทางเพิ่นมาแล้ว อ่า เดี๋ยวบุญนำโชคก็สิเว้าให้ฟัง สำหรับเลขงวดนี้นะครับเพิ่นให้มา งวดวันที่สิบสองนี้ เลขลาวนะครับ เพิ่นให้มามี สามตัวอยู่สี่หางมีสามตัวอยู่สี่หางมี ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง แล้วก็ เก้า แปดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ มีอยู่สี่หาง สำหรับเลขสามตัวนะครับผม บาดนี้มาเบิ่งไป ที่ส่วนเลขสองโตนะครับเลขสองโตมีอยู่ หกหาง อ่าเลขสองโตมีอยู่หกหาง มีศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง เก้าแปด เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ตัวรูดเพิ่นกับมีให้มาสองตัวคือเก่าตัวรูดเพิ่นกับมี เลขหนึ่งกับแปดนะครับ ไผเอาไปรูดเอาไปวิ่งก็คือหนึ่งกับแปดอ้าวนี่โชว์ให้เบิ้งโชว์ให้เบิ้งถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากแคปหน้าจอ นี่แหละครับ ในส่วนของตัวเลขของอาหลงนะครับ ในส่วนตัวเลขของอาหลง วันนี้นะครับย้ำนะครับวันนี้หลายๆท่านไปเบิ้งงวดก่อนไปเบิ้งงวดที่ผ่านมาทั้งสิบแมนนะครับ ส่วนเลขเล่าของอาหลงกับของเซียนเตี่ยของยานาคีเนี่ยบุญนำโชคทำวันต่อวันนะครับ บุญนำโชคทำวันต่อวันนะครับอย่าไปดูงวดก่อนนะครับ เดี๋ยวสิงงนะครับ เอา เลขสามตัวมีอยู่สี่หางครับคุณพ่อคุณแม่เลขสามตัวมีอยู่สี่หางก็มีอ่าศูนย์เก้าแปด อ่าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับอ่าสำหรับ อ่าผู้ที่มักเลขสามตัวเนาะ บัดนี้เพิ่นแยกสองตัวออกมาให้นี่มีอยู่หกหาง ก็มี ศูนย์เก้า ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง เก้าแปดเก้าหนึ่ง และก็แปดหนึ่ง อ่าส่วนตัวเน้นเพิ่นเนี่ยสามหางคือเก่าตัวเน้นเพิ่นสามหางคือเก่าครับ เอฟ ซี มี ศูนย์หนึ่ง อ่าเก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง นี่ ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งครับ เอฟ ซี ตัวเน้นของ อ่าอาหลงนะครับอาหลงเลขเล่า ส่วนอ่าเลขรูดนะครับไผมักรูดไผมักเอาไปวิ่งเอาไปรูดอ่า งบหลายว่าสันดอกงบหลายก็คือ วิ่งรูดไปที่หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็แปดนะครับเด่นเท่ากันนะครับสองตัว งวดที่แล้วก็ให้เด่น มาสองตัว กับเข่าทั้งสองตัวครับ บุญนำโชคมองว่าฝีมือเพิ่นนี่การคำนวณเพิ่นนี่แน่นอนอีหลีเด้ครับ เอฟ ซี แน่นอนอีหลีเดี๋ยวงวดนี่นะ บุญนำโชค จะติดไว้น้ำโย อ่าบุญนำโชคสิติดไว้น้ำโย แต่บ่แน่มือเนี่ยสิเอาตัวเด่นเนี่ยสิเอาตัวเด่นของอาหลงเนี่ยครับ สิเอาตัวเด่นของอาหลงนี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาไปจับใส่กับ ของเซียนเตี่ย อ่าเอาไปจับใส่ของเซียนเตี่ย เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ ของอาหลงกับเซียนเตี้ยเนี่ยตัวที่ถือกเนี่ย คือผู้หนึ่งถือกบนผู้หนึ่งถือกล่างจับใส่กันมันเข่าซีโตไหมครับ เอฟ ซี มันเข่าซีโตเลยดิ คันซีโตนี่บาทละเท่าไหร่นี่ บาทละสิบหกเจ็ดพันคุณว่าโอ้ ได้หลายอยู่ดิคุณพ่อคุณแม่สิล่อง ใส่ไว้จักอันนี้อยู่ห้าบาทสิบบาทอยู่ เอาเอาเลขเด่นเพิ่นนี่ละ เอาเลขเด่นเพิ่นเนี่ยไปจับ ไปจับใส่กัน อาจสิไปจับ อ่าเป็นซี่โตเลยก็ได้หรือว่าเอาตัวเด่นของเพิ่นเนี่ย บ่ว่าสิเป็นหนึ่งสิเป็นแปดเนี่ยไปจับใส่ตัวเด่นของทางเซียนเตี่ยนะครับเห็นเซียนเตี่ยปล่อยหยังมาล่ะ เซียนเตี่ยปล่อยหยังมาเบิ่งหนึ่ง ตัวเด่นเพิ่น สี่กับสองนั่น สี่กับสอง เพิ่นปล่อยตัวเด่นมา อ้าวบ้านนี้ ทาง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาพิจารณาเบิ่ง อ่าแนวทางเลขลาวนี่บุญนำโชคกะ หายเป็นแนวทาง แล้วก็สิย้ำนะครับเลขลาวเลขห้าน้อยนี่บุญนำโชคเฮ็ดให้วันต่อวันนะครับ บุญนำโชคเฮ็ดให้วันต่อวัน ไม่ใช่ว่าทำทำเลขวันนี้ เพื่อที่จะไปออกเลขพรุ่งนี้อย่างสิบ่แม่นเด้ครับ ให้เข้าใจกันบางอ่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านถามมาว่า อ่ามี มีเลขลาว อาหลงบ่มีเลขลาวเซียนเตี้ยบ่แล้วที่สำคัญครับ อ่าทำแค่จันทร์พุธศุกร์นะครับเลขลาวนะครับเลขลาวทำแค่จันทร์พุธศุกร์นะครับคุณพ่อคุณแม่ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ สีใดบ่งงเนาะ บางท่านก็ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าจังสี่ บุญนำโชคมันของงวดใดนี่อันนี้มันของงวดใดนี่อย่างสินะมันสิกลายเป็นงงนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจว่าบุญนำโชคทำวันต่อวันก็คือจันทร์พุธศุกร์นะครับจะมีของย่านาคีอ่าของอาหลงของเซียนเตี้ยของน้องภูมิบ้างบางบางงวดนะครับของน้องภูมิบ้างบางงวดนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวบุญนำโชคสิโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่แหละครับ ตัวเลขของอาหลงครับ ประจำงวดวันที่สอง อ่าสิงหาคม สองห้าหกห้า นี่นะครับ สามตัวก็มีศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง ครับอันนี้ในส่วนเลขสามโตนะครับในส่วนเลขสองโตก็มี ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง เก้าแปด เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ อ่าส่วนโตเน้นนะครับคุณพ่อคุณแม่โตเน้นสองโตของเพิ่นก็คือ เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งครับ อ่าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง อ่าตัวเน้นเพิ่นนี่คือความหมายเพิ่นชอบส่วนโตนะครับเพิ่นชอบส่วนโต บ่ได้หมายความว่าไอ้แปดอิหยังเกาะศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าแปดนี่สิออกบ่ได้เด้อครับออกได้คือกันครับอันนี้ที่วงแดงๆนี่คือเพิ่นชอบส่วนโต และกับผู้ใดมักเอาไปเมื่อยเอาไปวิ่งเอาไปลูดนะครับเอาไปออกกำลังกายก็คือหนึ่งกับแปดครับหนึ่งกับแปด อ่าเพิ่นเน้นมาสองโตเลยเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ตัววิ่งตัวลูดเพิ่น เข้าทั้งสองตัวเหมือนกันอ่า ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดกับสองนะครับมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาก็ชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับอ่าคลิปเลขลาวของอาหลง ประจำงวดวันที่สิบสองนะครับก็คือมือนี้ นะครับ กับบุญนำโชคก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีโชคหมานอ่าในมือในวันแม่มือนี่อ่าใน คันไผที่เอาไปใส่ลาวนี่ ให้ได้รับเงินรับทองอ่า มีข่าวดีอ่าวังสองทุ่มนี่ละสองทุ่มครึ่งนี่ให้ได้รับข่าวดีกันนะครับผม อ้าวก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมรับเบิงคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวมีคลิปหยัง อ่าดีๆ ก็จะฟ้าวเอามาลงให้เบิงคือเก่านะครับ เอฟ ซี ครับ จังใดก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ